สวัสดีนะครับ วันนี้ 13 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้มาเก็บข้อมูลถ่ายบันทึก แลกเปลี่ยนเรียนรู้บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ในช่วงหัวค่ำของจากกลางเมษาแล้วนะครับ ในช่วง 1 2 3 ปีที่ได้ปัดดอกทุเรียนนะครับ ปีนี้เหมือนจะเป็นปีแรกใน 3 ปีที่ปัดดอกช่วงกลางเมษายนนะครับ ยังเป็นหางแย้ไหมหางแย้ขาวปัดดอกนะครับ ปีนี้เป็นเหมือนจะมีหลายรุ่นพิเศษ หลายสวนของปี 68 นะครับ ผมเองก็มีหลายขนาด อันนี้ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดไม่สวย ก็คัดบ้างไว้บ้างนะครับ บางทีเป็นพวงก็เหมือนจะติดนะครับ ปีที่แล้ว อย่างตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงกลางกล้องนี้ ปีที่แล้ว 3 หรือ 4 ลูกนะครับ จุดนี้ ปีนี้ต่อกันมาเลย 6 7 3 4 ลูก ตำแหน่งเดียวเป็นพวง ปีนี้ก็มาเป็นกลุ่มสวยขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ จากตำแหน่งเดิม ก็น่าจะไว้เป็นพวงได้กิ่งก็ยังอยู่ดีนะครับ เป็นกิ่งที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ตรงกลางกิ่งมีติดแล้ว2ลูกนะครับ ไข่ห่าน ปลายยอดไม่แห้งตายนะครับ เป็นกิ่งที่ติดลูกดีสวยด้วยนะครับ ปีที่แล้ว น่าจะ 3-4 ลูกนะครับ 2นี้ไม่ใช่ 3-4 ลูกเลยตำแหน่งเดียว กิ่งก็อยู่ดีนะครับ ประมาณท่อ2นิ้วนะครับ ขนกิ่ง ก็เลี้ยงลูกได้ดีกิ่งก็ไม่ตายนะครับ ก็เลยจะลองไว้เป็นพวงอีก ถ้าติดเป็นพวงและลูกสวยนะครับ ครับคลิปนี้บันทึกบอกเล่าพูดคุยสู่กันฟังนะครับ ปีที่ทุเรียนหลายรุ่นโดยเฉพาะส่วนของชแนลปลูกไม้เอง ปีนี้ลูกโตสุดกลางเมษายังเท่าประมาณสองปอบมือมือติดกัน แล้วเหมือนกับพนมมือเนี่ยนะครับ นั่นลูกใหญ่สุดแค่นั้นเองนะครับ ในสวนชนะปลูกไม้สำหรับเมษายน 68 นะครับปัดดอกต่ออีกนิดนึงนะครับ ยังมีให้ปัดอยู่ก็เสียดายนะครับ ก็เลยทยอยปัดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ยังมีอยู่ต้น2ต้นนะครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ เมษาสงกรานต์ที่มีสุขชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำผ่อนคลายสบายใจกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ